สวัสดีครับ เอ๋ ทรูแมนนะครับผม วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่บ้านลาดปัง ชุมแสงนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เรามาดูเกษตรกรนะครับ ฉีดยาเก็บหญ้ากันนะครับ จะเป็นตัวลิเกนะครับ ลูกค้าใช้ตัว วาย ซี แอล พื้นนี้ทั้งหมด สี่สิบ ไร่นะครับ แต่วันนี้ลูกค้าฉีดก่อนนะครับ ยี่สิบห้า ไร่ ขวด หนึ่ง ลิตรนะครับ หนึ่งถัง สองร้อย ลิตรนะครับ ใช้ สอง ขวดไปห้าไร่นะครับผม ตรงนี้แปลงนี้นะครับ เป็นลิเกจ๋าๆเลย
ผมชื่อสละอุชาศรีครับ เกษตรกรครับ ก็ทำนาอยู่ที่หมู่สิบหกเกยชัย
ครับผม
ถ้าแถวนี้เรียกบ้านลัดปังครับ
อ๋อบาลาปังนะครับผมอันนี้พี่รู้จักสินค้าของบริษัททูตัว
ครับ
วาย ซี แอล อะครับไซฮาโลฟอบเนี่ยพี่ มาจากช่องทางไหนครับผม
วันนี้ผมดูทาง YouTube อะครับ
อ๋อ ติดตามทาง YouTube เนาะพี่
ครับเห็นเขารีวิวอยู่ว่าตัวยาตัวนี้
ครับผม
ผมก็ดูว่าน่าเชื่อถือ ผมก็เลยตามหายาตัวนี้ครับ
นี่นะครับผมเรากำลังจะผสมยากันนะครับ เก็บลิเกนะครับ พื้นนี้นะครับ ทั้งหมด สี่สิบ ไร่ ตัวนี้ใช้ สอง ขวดเนาะ ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับผม อันนี้จะฉีด ห้า ไร่นะครับ แต่พื้นนี้ สี่สิบ ไร่ครับ อันนี้ผสมยาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมแสงกันนะครับ
นี้ยาทับไปไม่ได้ใส่
ครับผม สีประมาณนี้เลยครับ สีประมาณนี้เลย คนหน่อยครับ คนหน่อย
นี้ผมเอาน้ำสองร้อยลิตรเป๊ะๆเลยนะเนี่ย
ครับผม
ไม่ได้เกิน
ตัวนี้ฉีดจี้ฉีดซ้ำฉีดย้ำได้ครับ ข้าวไม่แดงข้าวไม่อ่านนะครับ เริ่มกันแล้วครับ วันนี้ สี่สิบ ไร่ เกษตรกรฉีดเองเลยนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม นะครับ เดือนหก เราฉีดกันไปวันที่ เก้า นะครับ อันนี้ สี่ วันเราเข้ามาดูกันก่อนนะครับผม อยู่กับพี่สละนะครับ นี่เรามาดูกัน
ป่นไปหมดเลยนะ
อันนี้ตัวนี้นะครับ วาย ซี แอล นะครับ ไซฮาโลฟอบ อันนี้มันจะตายเขียวนะครับ มันจะตายที่จุดเจริญพันธุ์
เนี่ยเขาจะหงิก หงิกไว้หมดเลย ใบจะขาว เหมือนเขาเน่าข้างล่างแล้วเนาะ
ครับผม
เนี่ยครับ
ครับ ลิเกเยอะมากนะครับ
นี่ฉีดไปได้เจ็ดวันแล้วมั้งพี่
สี่วันพี่
สี่วันละ
เราฉีดวันที่เก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ประมาณสี่วัน
สี่วัน
สี่วัน
สี่วันนี้เริ่มเห็นใบข้าวแล้วนะครับเนี่ยทีแรกไม่เห็นเลยนะตอนที่ฉีด
อ่า ครับผม
นี่ใบข้าวเขา แซงแซงลิเกแล้วเนี่ย เนี่ย
มันเกิดการชะงักนะครับ
ครับ
เกิดการชะงักการเจริญเติบโตของหญ้าหยุดแล้วนะครับ เริ่ม หญ้าเริ่มมีอาการ นะครับผม
แต่ดูแล้วเขาไม่รอดแน่เนี่ยถ้าเขาเป็นอย่างเงี้ยเพราะไส้เขาเน่าแล้ว
นี่ครับ
ไม่รอดแล้วล่ะ
อันนี้จากใจเกษตรกรนะครับ อยู่กับนามากี่ปีพี่ ตรงนี้
ก็ สิบกว่าปีนะครับ
นะครับ พี่ทำนามาสิบกว่าปีครับ พี่เขาเห็นไกลๆ ใบหญ้า รู้เลยครับหญ้า
คง ไม่ถึงเนาะไม่รู้เพิ่งครับเขาจะเขียวอย่างนั้นแต่อันนี้ฉีดไปแล้วที่ที่เราว่าสี่วันหรือสามวัน
ครับผมฉีดนะครับ สี่วัน สี่วันพี่
สี่วัน สี่วันนี่เขาออกอาการ
ครับผม
อมเหลืองหน่อยๆ
ไอแปลงไกลๆนู้นพี่ เพิ่งฉีดเนาะ
เพิ่งจะฉีดเมื่อวาน
เพิ่งฉีดเมื่อวานพี่ ยังเขียวๆอยู่นะครับ
ครับ
อันนี้ฉีดสี่วันหญ้ามีอาการนะครับ